สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกับเล็ก ส้มตำหัว โคนรูด เอ๊ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเล็กขึ้นให้อีกทีหนึ่ง เล็กไม่ได้ทำคลิปกินนานแล้วเนาะ ก็จะแบบว่า แปลกๆนิดนึง เอาหกแล้วเนี่ย มีส้มมาแก้เผ็ด ส้มแก้เผ็ดนะ แล้วก็จะมีผัก ผักกาดขาว หรือผักกาดก้อผักกาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหอมหัวแดง หอมแดง ตำหัว โคนรูด ไม่จำไม่ได้ว่าภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็จะมีลูกชิ้นค่ะ มีลูกชิ้นเนื้อสวีเดน ออกไปเก็บเห็ดมา ตั้งแต่ก่อนเที่ยง กลับมาบ้านบ่าย 2 ตอนนี้เกือบบ่าย 3แล้วหิว หิวมากเลย เล็กขออนุญาตใช้มือนะวันนี้ ข้างนอกมืดมากบ่าย 2ตอนนี้บ่าย 2:50มืดมากเลย ก็ไม่ใช่มืดมากหมายถึงว่า อากาศมันอึมครึมอะค่ะ มันแบบไม่ มันเหมือนบรรยากาศเหมือนตอน6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย อากาศเป็นแบบนี้เกือบทั้งวันเลยอะมีไข่ต้ม3 ฟอง ลูกชิ้นเนื้อสวีเดน köttbullar อร่อยมาก มีนมแก้เผ็ด1แก้ว ลืมหั่นไอ้ ลูกชิ้น ห่อ <coughs> ทำไปคล้ายๆเมี่ยงอะ อู้เหนียว ขนมจีนเหนียวมาก คือแบบเหนียวเหนียวดีอ่ะ เออ ไม่ใช่เหนียวไม่ดีนะเหนียวดี ชอบ ทำคล้ายๆเมี่ยง ห่อแบบนี้ เอ้าหล่น โอ้ยเนาะ ความหิว มืดอะหน้ามืดอะเนาะ ขนมจีนเยอะมาก น่าจะกินไม่หมดเนาะ ลุงไม่อยู่ค่ะ ลุงออกไปยิมค่ะ อากาศที่สวีเดนช่วงนี้ก็จะแบบนี้ค่ะ แบบอึมครึม ไม่มีแดด อุณหภูมิก็ประมาณ <coughs> ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 องศา ตอนออกไปเก็บเห็ดน่ะ อากาศเย็นเย็นค่ะ เย็นแต่ว่าก็ทนได้อะ เย็นแต่ทนได้เนี่ย แต่มือนี่เย็นมาก ไข่ต้ม เห็ดช่วงนี้ก็ยังมีให้เก็บแบบต่อเนื่องนะ เพราะว่าหิมะยังไม่ลงก็ยังเก็บได้อยู่ล่ะ แล้วก็ กลางคืนอากาศก็ยังไม่ติดลบอ่ะ บ้านเล็กอ่ะ ก็ยังเก็บได้เรื่อยๆค่ะ ส้มตำเล็กใส่อันนี้ ใส่แทนมะนาวใส่ลูก ฮอฟทูนะ ชื่อเขาชื่ออะไรนะ ที่พี่หมองให้มา พี่หมองไปเก็บมาแล้วพี่หมองไปหาพี่หมองแล้วพี่หมองให้มา เขาจะเปรี้ยวๆอะค่ะ มีวิตามินซีสูงมากแล้วก็ มันเปรี้ยว <coughs> ไปเก็บเห็ดกับพี่หมองครั้งที่แล้วพี่หมองให้มา พอดีพี่ชายโทรมาเมื่อกี้ <coughs> ที่นี่บ่าย 3ที่บ้านเราก็ 3 ทุ่มเนาะ ห่างกัน 6 ชั่วโมงค่ะ สวีเดน สวีเดนจะช้ากว่าเมืองไทย 6 ชั่วโมง เผ็ด ใส่พริก 5 เม็ด นานมากแล้วที่ไม่ได้กินขนมจีนกับ <coughs> ส้มตำ อร่อย นานๆกินทีนี่แบบอร่อยมาก ลูกชิ้นอร่อย <coughs> อร่อยมากเลย นานๆกินทีนี่อร่อยมากลูกชิ้นอ่ะ หอมแดง <coughs> หัวใหญ่อ่ะ หอมแดงหัวใหญ่ก็เผ็ดนะ แต่เผ็ดน้อยกว่าหอมสีเหลือง เส้นขนมจีนแบบเหนียวดีมากเลย เป็นเส้นน่าจะเป็นเส้นของเวียดนามค่ะเล็กชอบซื้อเส้นเป็นเส้นเล็กๆ <coughs> ของเวียดนาม อยากกินมือค่ะ มันได้อารมณ์ดี เผ็ดมาก มีคนข้อความมา <laughs> เลยอ่านข้อความ <coughs> อาทิตย์นี้เล็กหยุดวันเดียว ได้ไปเก็บเห็ดแค่วันเดียวทุกคน เล็กยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ <coughs> เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดต่อคลิปเก็บเห็ด ฮอฟทรูฮอฟทูน เล็กมันออกเสียงไม่ถูกอ่ะจำไม่ได้ละที่พี่หมงให้มาอร่อยมาก เอามาใส่ส้มตำอร่อยมากเลย Köttbullar สวีเดนนะลูกชิ้นเนื้อของสวีเดนน่ะซื้อได้ที่อีเกียนะ ใครอยาก ชิมว่า รสชาติเป็นยังไง ไปที่อีเกีย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด <coughs> ขนมจีนไม่หมดเนาะเยอะมากขนมจีน ลูกชิ้น ไข่สามฟองกินหมดเลย เผ็ด หมดเลยทุกคนเหลือแต่ขนมจีนเนาะ ขนมจีนเก็บไว้ <coughs> กินส้มแก้เผ็ดหน่อย ส้มไม่แน่ใจว่าหวานหรือเปล่าลุงเพิ่งไปซื้อมาวันนี้เนาะ เล็กขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ทุกๆท่านนะที่รับชมติดตามรับชมคลิปเก็บเห็ดของเล็กเนาะ ช่องเล็กก็เป็นช่องเล็กๆนะคะช่องกำลังเกิด <laughs> ช่องเกิดมาได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะกำลังแบบกำลังคลานอ่ะกำลังคลานตอนนี้กำลังคลานอยู่ <coughs> ก็เรียนรู้ไปนะคะเรียนรู้ วิธีการเก็บเห็ดไปแบบไหนที่ว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ย หวาน แล้วก็ <coughs> เก็บเห็ดบางป่าทุกคนมันไม่ใช่ว่า เดินเข้าไปแล้วเจอเห็ดอะสำหรับเล็กป่าแถวๆบ้านเล็กอะมันหายาก ต้องแบบเดินหาเห็ดอะกว่าจะเจอบางทีแบบเหนื่อยนะ บางทีเล็กถ่ายคลิปแล้วก็ไม่อยากทิ้งคลิปไงเพราะว่า พอ อะไรอันคลิปไหนเขาเรียกว่าเวลาถ่ายอะ ถ้าเกิดไม่ดีก็ไม่ ถ้าเกิดไม่ดีจริงๆอะเล็กก็ตัดทิ้งไปเลย ถ้าเกิดอันไหนพอเก็บได้เราก็อยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ย <coughs> ก็จะมีแบบปะปนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเวียนหัวบ้างอะไรบ้างก็ นิดหน่อยเนาะ ว่าช่วงนี้ก็คือเข้าสู่ช่วง เกือบฤดู หนาวแล้วอะเกือบหิมะใกล้ลงแล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ย แต่เขามัน กลางคืนมันยังไม่ติดลบแล้วก็ เห็ดที่เขาเกิด อยู่แล้วอ่ะเขาก็ยังแบบ ยังทนกับความหนาวเย็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยัง มีให้เราเก็บอยู่ เป็นบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่เขาก็จะมีเห็ดเยอะมาก ของสวีเดนนะคะ เพิดคือแบบว่าเล็กอะอยู่ในเมืองไง อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปเก็บเห็ดก็ต้องแบบขับรถออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีป่าใกล้ๆบ้าน แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยมีแล้วอะเพราะว่ามีแต่คนเก็บอะ ถ้าเกิดขับไปไกลๆก็น่าจะพอมีอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่คือไม่เล็กไม่เคยไปไงเล็กก็ไม่เคยไปป่าไกลๆไงก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเห็ดมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีไปกับพี่กันอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่ก็พาไปก็คือแบบป่าเยอะนะแต่ยังไม่เคยยังไม่เคยลองเข้าไปในป่า ยังไม่เคยเข้าไปสำรวจอ่ะเออ เล็กกะว่าปีหน้า จะไปสำรวจป่าที่พี่กันกับลุงพี่กันพาไปวันนั้นน่ะ คือสองข้างทางเป็นป่าหมดเลย แต่คือต้องมีคนไปเป็นเพื่อนไง ถ้าเกิดวันไหนลุงไม่ว่างก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยไกลๆนะ นอกจากวันที่ลุงว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุงถึงจะพาไปได้อะ <coughs> บ่ายสามก็เหมือน มืดแล้วอะ บ่ายสามเกือบครึ่งแล้วค่ะ อิ่มแล้วทุกคน อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเล็กลงคลิปนี้เสร็จแล้วเล็กก็จะตัดต่อคลิปเก็บเห็ดเนาะยังไงก็ ติดตามชมคลิปเก็บเห็ดของเล็กด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เล็กคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ